สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาถึงซีรีส์สุดท้ายนะคะ ซีรีส์ที่3 episode 3 นะคะ ของเหรียญกีฬา เหรียญกีฬาของคลิปนี้นะคะ จะเป็นเหรียญ10 บาท 2 สี เหรียญแรกคือที่ระลึกเอเชียนเกมครั้งที่ 13 นะคะ เป็น ไทยเป็นเจ้าภาพครั้งล่าสุดคือครั้งที่ 13 ปีพ.ศ. 2541 นะคะ ก็เอเชียนเกมก็จากที่เราเป็นเจ้าภาพมาถึงตอนนี้ก็ ห่างกันถึง 22 ปีแล้วนะคะ สัญลักษณ์ของ ครั้งนั้นก็คือ รูปตัว A ที่เป็นรูป จำลองพระธาตุแล้วก็ ด้านข้างก็จะเป็น หลังคาโบสถ์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นไทย สำหรับเป็นสัญลักษณ์ ประจำชาติของเราในการเป็นเจ้าภาพ ส่วนรูป ดวงอาทิตย์ที่ ฉายแสง 16 แฉก อันนี้คือสัญลักษณ์ของเอเชียนเกม เหรียญนี้มีการผลิตถึง 8 ล้านเหรียญ แต่แน่นอนว่าจากปีพ.ศ. 2541 ทำให้เหรียญนี้มีราคาสูงกว่าเหรียญอื่นนะคะ ในวาระเดียวกัน ต่อมานะคะ กีฬามหาวิทยาลัยโลกฤดูร้อนครั้งที่ 24 วันที่ 8 ถึง 18 สิงหาคม พ.ศ. 2550 อันนี้ก็คือยังไม่เก่าแล้วก็ไม่ใหม่มากนะคะ 13 ปีมาแล้ว ก็เป็นเจ้าภาพอีก กีฬาหนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะกีฬาที่สำคัญ ที่มีการไป จัดงานที่จังหวัดโคราชหรือนครราชสีมานะคะ เมื่อวันที่ 6-15 ธันวาคม กีฬาซีเกมครั้งที่ 24 ปีพ.ศ. 2550 วาระของมหาวิทยาลัย กับวาระของซีเกมเป็นวาระในปีเดียวกัน 2550 บังเอิญว่าเป็นครั้งที่ 24 เหมือนกันเลย ก็คือไทยเป็นเจ้าภาพ แต่ว่าซีเกมจะจัดในช่วงของปลายปีนะคะ จะมีสัญลักษณ์รูปตัวแมวเนี่ยค่ะ ที่เมื่อก่อนนี้ที่โคราชจะมีสัญลักษณ์ตัวนี้อยู่หน้าเมืองเลยในช่วงของการเป็นเจ้าภาพ ก็เป็น เรื่องราวดีๆในประวัติศาสตร์การเป็นเจ้าภาพกีฬานะคะ ก็ทำให้ประเทศไทยเรามีชื่อเสียงไปทั่วโลก ในการเป็นเจ้าภาพ การแข่งขันกีฬาระดับโลกหรือระดับ กลุ่มเอเชียน ในแต่ละครั้งนะคะ เป็น3เหรียญที่ระลึก10บาท2สีในวาระกีฬา สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้ามีประโยชน์สำหรับท่านขอ ความกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ